สวัสดีเช้าวันที่ 7 เดือน 8 68 ออกกำลังกายอยู่สวนร่มมณีนาถ <coughs> เป็นลูกกิ้งเนาะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 โอ้ย 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 โอ้ย 52 53 54 55 56 57 58 โอ้ย 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 โอ้ย 81 82 83 84 85 86 87 88 89 โอ้ย 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100 โอ้ย เมื่อย โอ้ย เมื่อยหลาย เล่นลูกกลิ้งหลายเข่าข้อยดำหมด <laughs> เข่าด้านหมด เล่นสปริงต่อ เขาเอิ้นสปริงมือหักเนาะเนี่ย สปริงมือหัก เป็นการเพิ่มกล้าม ค้างไว้ มันก็สิมีแรงดีด แรงบีบอัด ดันคืนนั่นล่ะ เนี่ย ปล่อยช้าๆ มันก็สิได้กล้ามขึ้น เนี่ย เห็นบ่ เหมือนคือจั่งเฮาเบ่งกล้ามเนี่ย เมื่อยเล่นลูกกลิ้งอัน 100 เทื่อ เมื่อยคัก สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 โอ้ย ขอจบคลิปอันวันที่ 7 เดือน 8 แค่นี้แหละพี่น้อง พ้อกันใหม่มื้อหน้าเนาะครับ สวัสดีครับ